I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew.
ครับชาวสวนยางพาราราคาถูก วันนี้ช่อง จี เอ็น เอ็น Channel พาทุกคนมาเที่ยวที่
สวนสละอาทิตย์ครับ
อ่า ครับผม ติดตามไปชมกับพวกเราได้เลยครับ ครับผมและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในสวนสละ แล้วนะครับผมรู้จักหรือเปล่าสละ
รู้จัก
สละอะไรครับ
สละยานครับ
สละยานไม่ใช่น้องสละสละกินได้เนี่ย เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่พอรู้มาสละนี่มันมาจากประเทศอินโดนะ ถ้าจะไม่ผิดนะข้อมูลส่วนนี้ก็พี่ไม่แน่ใจ
ดูอะไรครับ
ทำทำทำไมถึงมาจากอินโดครับ
อันมันต้นกำเนิดอ่ะ มันไม่ได้เกิดในประเทศไทยโดยตรงนะสละ เนี่ยถ้าถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยขึ้นข้อมูลไว้อีกทีนึงเรื่องสละไว้ข้างใต้สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้
อยู่แถวแถวบ้านแถวแถวบ้านผมก็เรียกคล้ายๆลูกกำ
หรือกำ
ใช่
<laughs> กำเลยอ่ะกำกำ
ลูกกำเปรี้ยวเนี่ย
อีกกำเดียว <laughs> ว่าเก่งร่มนะ
ที่เขาพามาแกงส้มเนี่ย ใช่ใช่ใช่มาเดินเที่ยว
เก่ง
เป็นน้ำนะครับ
เลยสวนสละบายบาย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าชิมได้อะ
ชิมได้แต่เราไม่รู้ลูกซุกอยู่ไหนเพราะเราไม่ได้มาวันศุกร์
<laughs>
ตอนนี้วันจันทร์อยู่เออวันอาทิตย์
เออดีเยอะๆไหม
ใช่ใช่ใช่
มาแต่ละอาทิตย์มันก็ต้องวันอาทิตย์วันอาทิตย์เลย
<laughs>
เออเข้ามาในข้างในก็เป็นสวนสละนะครับ
ครับใช่เราอยู่ในสวนสละคงคงไม่เป็นสวนยางแล้วครับผม
นะท่านผู้ชมอย่ามาปิดของเขานะจะเสียตังค์
ไม่ไม่เขา สามารถกินสละในสวนได้นะครับผม
สละ ทำไมสละหอมันห้อยหัวครับ
ครับลุงครับผมขอถามหน่อยครับคุณยืนมาเข็ดหรือเปล่าครับคุณยืนนานแล้วครับ เออไม่มีสัญญาณ
เหยียด <laughs>
ไปกันต่อจ้า เออ
ไม่เกไม่เกถึงเนี่ยไม่เกถึงที่น้องเห็นไหม
มันไม่คิดที่ที่มัน
ลุกเร็วนี่นี่โป่งเร็วนี่
นี่นะครับลักสละก็เร็ว ทำเปลือเอ๊ะดักล่องด้วยดักล่องอย่าไปลักเขา
นั่นเลยยังกูแกกินในช่วงตู้เล่นั่น
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ท่านผู้ชมชิมไหมครับ
หวานหวานสดจากต้นเนี้ย
สละ สัจจะต้นครับ
กินเบียร์ฟีด
อืม
สละขวน
อืม
ตัวที่ ชิมนะครับ
อืม
นี่นะครับ
ทำไมครับ
หวานเชียบเลยครับ
นี่นี่กูไม่กิน ตู้เล่ ว่าโรโจ <laughs> เรามา เรามาเก็บกินให้ครบร้อยโรโจวะ
โอเคครับ
มาถึงในส่วนไม่กินได้ได้ เอาดีกินไหม
กินดิ
กินนี่กินได้นี่ มากินได้จริง
เอาเต็มที่เลยอย่าผมเลี้ยง
อืม
เป็นเอาหนึ่งกิน
มา ว่าแค่แค่นั้นพอได้โดนนะพี่กุด
ไปกันเลยครับกันนั้นไม่อยู่แล้วบ๊ายบายขอลาไปก่อนเดี๋ยวใจก็สงสารครับ
<laughs> ไม่สงสารบอกลงนะไม่ใช่สงสารที่เรากินนะ <laughs> ครับ ผมผมชอบโลโก้นี่มากเลยเดี๋ยวให้กล้องหันตามผมมานะ
อะไรครับอะไรครับ
ห้ามกลับใจ
เดี๋ยวจะกล้องไมโครคัดกล้องแล้วครับ
ห้ามกลับใจนะครับนี่
ห้ามกลับใจนะครับ คือไอ้นี่ก็เป็นไหไหอะไรเลย
ไหปาลี
ไหปาลี
เซนเซอร์เซนเซอร์
<laughs> คือคืออย่าผวนครับอย่าผวน
อย่าผวนอย่าผวน
โอเครับกันนะครับทุกคน
ครับ
สูงมากเลยครับ
อะไรก็
มองได้รอบเลย
อะไรก็ ขี่ขี่ขี่อะไรนะ
ขี่รับครับ
<laughs> พูดใหม่พูดใหม่
ไม่พูด
ทำไมต้องขี่ยีราฟด้วย
ขี่ดาวขี่ดาว
เออ
ดีมันไม่บอกไดโนเสาร์ยักษ์
เดี๋ยวนี่
เดี๋ยวไอ้น้องเขาเดินผ่านมาก่อน
ครับ จังหวะนี้ก็มีคำคมไหม ไฮยะ
คำคมเหรอ คำคมเกี่ยวกับ
คำคม
ถ้าคมก็มันแห่ดีครับ
ในสวนสัตว์ เดินเดินได้เลยครับเดินได้เลยครับนะครับ คำคมคำคมเกี่ยวกับสวนสละเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ได้เลยครับ
ครับได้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  เดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวค่อยนึกคำคมเดี๋ยวพอดีไปคิดออก
คิดออกกลางทางอ่ะ
เนี่ยคมแน่นอนไม่ต้องสืบ
อืม
เนี่ย
อันนี้ก็ไม่ใช่คำคมครับหนามคม
ใช่ ห้าบาทสิบบาทก็เล่นด้วย
โอเคครับ
มันมีสระน้ำที่เราสามารถเดินเข้าไปชมได้นะครับ
เห็นก็ว่ามีปลาตัวใหญ่ๆทัก
ทางนี้ด้วยทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า
โอเคครับ
ร็อกนิดนึง
อาจจะรกนิดนึงแต่ก็ยังไม่รกเท่าใจเธอครับ ที่กล้องมันเบลอไม่ต้องสงสัยครับ มือสั่น
น้อง
จ๊ะ
พี่ตา
เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห เกือบวัมเกือบ
มาบอกตัวได้ไหม
โอ้ขนาดนี้ เราอยู่ในที่สวนสละอาทิตย์แห่งนี้ แสนเป็ด หนึ่งล้านแปดแสนไลค์โอเค โอเคครับตอนนี้เรากำลัง
หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับ
กำลังเล่น Facebook อยู่นะครับ
หล่อแล้วครับหล่อแล้วครับ หล่อกว่านี้ก็พี่แล้วนะครับน้องเฮ้ย
โอเคครับ ไปกันต่อ แล้วเขาชาร์จเบ็ดตรงไหนวะเฮีย เขาชาร์จเบ็ดตรงไหนทำไมเบ็ดเขาชาร์จอยู่
เทคโนโลยีสมัยใหม่นี้ครับ
เออ สงสัยผมสงสัย เออขณะนี้เราอยู่ที่แม่น้ำแห่งหนึ่ง มีปลาหลายชนิดมากเลยท่านผู้ชมครับ
เนี่ยเนี่ยที่โดนลิขสิทธิ์กับไอ้ไอ้อันนี้
เออ <laughs>
มีอาหารหมาด้วยครับ
ไม่ใช่น้องอาหารปลาอาหารมาไหน
ได้
อาหารแมว
อ๋อแม่เลยครับ ไอ้ปลาก็ไอ้ก็
สวัสดีครับ
เอ้า ปลา เดี๋ยวดิเออ
มันมีปลาด้วยเหรอท่านผู้ชม
มี
อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรถังขยะถังขยะ
ไม่ใช่น้องอาหารปลา
อ๋อคิดว่าจะทิ้งขยะ
ยี่สิบบาทนะครับผมให้อาหารสัตว์
ยี่สิบบาทใช่ไหม ตัดหน้าตัวนั้น
เฮียครับนี่นะครับเฮ้ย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 มันไม่เห็นเฮียตอนเฮียให้อาหารปลา
ยับลงไปด้านหลังได้ไหม หมูกรอบอย่างนี้
นี่นะครับปลาทั้งนั้นเลย อย่าตกไปนะ
ปลาอะไรครับปรากฏว่าอะไรครับ ทำไม ทำไมทำกับฉันได้
โคตรหล่อเลยครับ ปลาตัวนี้ เป็นตัวผู้กับตัวเมียวะ
รู้ไหมย่ารู้ไหมว่าปลาปลาปลาเป็นตัวผู้ตัวเมีย
อยากรู้ไหม
ถ้าตัวถ้าตัวเมียมันจะดูได้ไฮเดท
ทำไมครับ
จนได้มาที่ไหนนะ
อย่าพ่วนอย่าพ่วน
อ๋อ
เตะได้ตูดตูดได้เตะ
ถ้าเป็นตัวเมียมันมันจะดูได้เดท อย่าพ่วนนะอย่าพ่วนอย่าพ่วนอย่าพ่วนไม่ดีไม่ดีคำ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 ไปเราให้อ่านปลาเสร็จแล้วก็หน้าวัดเดี๋ยว เดี๋ยวสต็อปก่อนว่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเล่นกันท่าลาสักพักก่อนว่ะ
เออเนี่ยถ่ายรูปพอดีเป็นเจ๊แก้วพอดี
เออ
อ๋อโน
เฮ้ยทำไมต้องวะ
อ๋อไหนอ๋อไหนถ่ายรูปถ่าย
ครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่เคาะเลี้ยงสัตว์กันเลยนะครับผมตอนนี้ก็ ตอนเย็นมากพอประมาณแล้ว
คน ทุกคน เราเห็นอะไรบางอย่างทุกคน
จีเอ็นเอ็น Channel
นี่คือควาย
อะไร อะไรครับ
ควาย
น้องดูที่บ้านไม่พอ
ที่บ้านยังเอาไม่พอจ้ะ
ว่าจะหาได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ชอบนักหนาอะไรกับเพลงนี้ไม่รู้ฟันฟือ นะกว่าด้วย
ใส่เกินด้วยเกิดร่วมนะพี่
อย่าร้องนักเลงเพลงนี้เดี๋ยวใจคลิปลงไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเราไว้ตากล้องเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ
กว่าจะเปลี่ยนครับ
ต้นนัก
เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าผมเดินไปเองนี่ผมกลัวมัน
โอเค
ได้อยู่นะ
โอเคอย่าผมสู้ไม่ดีว่ะ ผมก็ไม่อยากเข้าใกล้มันเหมือนกันเลยนะ
ทำไมลึกไหม
มันไม่ไม่โฟกัสนะซูมไป
เฮ้ย ไอ้ควาย
อืม
นี่ก็บอกแล้วอย่าเกิดมาเป็นควาย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เธอหลอกใจมา
<laughs>
เฉียบ
เฉียบอันนี้เฉียบ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนดีกว่านะครับผม
โอเคนะนี่ก็เป็นควาย
มันมีอยู่มันมีป้ายบอกอยู่เดี๋ยวเราไปอ่านให้ฟังได้แต่บุญรอด
ไม่พูด เดี๋ยวผมจะอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมอ่านเองเลยนะ
ไม่รู้ว่าจะดูจะดูยังไงนะบุญรอดแม่ควายเผือก โชคดี เคย
แม่ควายไถ่ชีวิต โรงฆ่าโอเคนะ
อืม
เจ้าดำ
ลูกควายเผือกแม่บุญรอด
แต่ผมก็เห็นดำทุกตัวเลยนะ
ติดท้องมา ขนาด
ไม่ใช่มันลงมาแช่นะ
อะไรเนี่ย นี่เห็นไหมล่ะ อะไรเนี่ย
อีกัวน่า
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
มาดิมาดิ
จับหางจับหาง
จับอีเนาะ
ไม่อ่าน นี่ครับ ไก่
คุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไรคุณจะทำอะไร
อย่าดูดีกันนะพอพอได้พอแล้ววันนี้นะ
แมวดี
โอเค
อย่าเป็นแค่กันนะ
นี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
นี่นี่นี่ มามา มารองพื้น
วี
มา เป๊ะเป๊ะ รอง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 กันนี่
ฮะ
รองรองกันนี่มากับเป๊ะ
รีบ
โอเคครับไม่ต้องพูด
เรามาดูกันตายกันต่อครับ
กระต่ายกับเต่างงแงงงแงงงแง
เออมีกระต่ายกันนี่ไง
นี่นี่ตีกันน้อง ยับมาหน่อยยับมาหน่อย ยับมาหน่อย แควะแควะ มาเรียกมา
นี่กระต่ายด้วยท่านผู้ชม
มาปัดเพชร
บางที นี่แหละครับคนที่ทำให้เสื่อมเสียคนนี้แหละครับ
ปัดเพชร
นี่คนนี้ครับ
ผมชอบมานะครับ
ชอบมาเอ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 าเรือพายสักลำไหมครับ
ไม่เอาครับ
เฮ้ยอย่า
กูกูหน้ามาให้มัน
เขาได้สงสารด้วย มาก็ ว่าแต่
มาค่อยๆกิน
ได้ นะพี่
ถ่ายไหมพี่ดิมได้ไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายถ่ายรูปน้องกันมา
ไม่เอา เดี๋ยววันนี้ทำงานบ้างละ
เดี๋ยวมา
ไม่มีอะไรคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย มีกระต่ายกับเต่า มาก็เคยอยู่วะ
จุยน้ำลายใจ
เออจริงเลย
หัวหัวคนกับหัวมาไม่ต่างกันเลย โอ้คุยกันรู้เรื่องเหรอ
ไม่
มันมันเหมือนกันนะ
เอ้าไม่มาแล้วเนาะโอ้
มันเหมือน
มันเหมือนกัน
หมาอะไร
มันคิดว่านั่น
พวกพวกเดียวกัน
หมาอะไร
นั่น
พวกเดียว
หมาอะไร
พอเดียว แน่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 หลอกพูดมันเลยดิ
ไม่ได้
โอ้ยมีที่เดียววะทุกเลย
อะไรวะเนี่ย
เห็นยังมายิ้มครับทุกคน
ไหนไหนไหนมายิ้ม
เห็นยังครับ ผมพูดกับมารู้เรื่องครับ ผมเป็นคนรักสัตว์
เหี้ย
เย้ ทุย ไอ้ที่คุณไปแกงคั่วไก่วันนั้นนั่นคุณรักตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย
No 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 ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
เหี้ย
ว่า
วันนั้นก็ไปยิงไก่มันรักสัตว์ตรงไหน
ยิงตรงไหน
เลอะเทอะ
ผมเด็กดี
เด็กดีตรงไหน
ครับก็บรรยากาศด้านในนะครับ เราก็สามารถพาครอบครัวพา ลูกๆหลานๆเข้ามาเที่ยวชมได้นะครับผม
เล่นเลนก็ได้นะครับ
มันมีทั้งสวนสละมีคอกเลี้ยงสัตว์ให้เราเดินเล่นในพื้นที่ประมาณก็โอเคอยู่นะ ในสายตาผม
เสียเสียผมอยากได้ม้าตัวนั้น ผมคุยกับมันรู้เรื่อง
เอาเอาเอาไปเลยน้องเอาไปเลย นะ ไฟเหล็ก
ครับก็ ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเดินตามพวกเราต่อกันเลยครับผม
ยังไม่จบที่จ้า
เราจะพาไปจับกระต่ายกันนะครับ
กระต่ายกับเต่า
ทุกคนมันว่าอะไรครับ
มันว่าน้องอันโสดไหม
มาลงยังไง
มาลองอี
เพะเพะ
แบ
แม่
รวมรวมกัน
อีแบอีแบ
มันไม่ดีทุกคน
นี่นะครับ
โอ้น่ารักครับตัวนี้
นี่นี่นี่กระต่าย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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็วน้องแก้มมาเร็ว เดี๋ยวมันวิ่งชน
กระต่าย กระต่ายกับเต่ายัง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 
นี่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 ตัวเล็กนี่ เร็ว โอ้ยมาตามกล้องกันอย่าขับกล้องน้องเจ้าเห็นไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มไม่น่ารักเลย ไอ้หยอกหยอกหยอก โอ้มีมีมีมันอยากออกกล้องด้วยมันอยากออกกล้องด้วยโอ้ยมันไหน
ซูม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 
นั่นเลยแพ้ใช่วะ
อืมนี่เพะ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นี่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 เพะไอ้นี่เพะไอ้นู่นมันไอ้
ทุกคน
เพะ จ้ะ
ไม่ใช่อันนี้กว้างมาก
กวางเนี่ย
หัวไม้อะ นะ
มันมันมีเข้าอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กวางมันจับเข้าวัน
ไม่ไม่
นี่นะครับสะพานไม่ใช่ไม้ไผ่แต่ว่า ทำเป็นพานเรียบร้อย มาตรฐานมาตรฐาน
ให้อาหาร
มาตรฐานเลย
โอเคอยู่นะผมว่าบรรยากาศได้อยู่นะ สำหรับ <laughs> เดี๋ยวก็เว้นกันปลักเออไปนี่เพิ่งเว้น
อะไร
ทุกคน มันยังไม่ทิ้งนมครับ
อะไรอะไรครับ
เหมือนคนเลยครับทุกคน ต่อให้โตแค่ไหนก็ไม่ทิ้งนมครับ
นม
เชื่อผม
นมนมอะไรครับ
นมแพะ
ใช่เหรอใช่เหรอ ใช่เหรอ พูดผมไม่พูดใหม่อีกทีนะใช่เหรอใช่เหรอ
มาแล้วครับทุกคน
ใช่ไหมครับ
ฮะ อะไรครับ
ก็เดินมาหนึ่งรอบแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มีครับผมจะสามารถทำให้ม้ายิ้มได้ครับ
ทำยังไงครับ
พูดกับม้าครับ
พูดหน่อยพูดหน่อย ชึบ น่ารักจริง
สวยที่น่ารักมาก ครับผมสำหรับ อี พี นี้พวกผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับการมาเที่ยวสวนสละอาทิตย์ของเรา ถ้าเดินทางมาจากอำเภอบ้านนาสารขี่กลงมาทางอำเภอเวียงสะแล้วก็จะมีป้ายเขียนบอกอยู่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากหาแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นสามารถกดเข้าไปชมได้ในช่องของ YouTube จี เอ็น เอ็น Channel นะครับผมสำหรับ อี พี นี้พวกผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมผมเสี่ยก๊อตสายป่านครับแล้วช่างภาพของเราวันนี้เราไว้มายืนหน้ากล้องบ้างเพราะว่ามีคนอยากเห็นหลายคน แล้วก็วันนี้น้องนัทแล้วก็อีกคนหนึ่งน้องทีม ของเราก็วันนี้พวกผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แม่
โอ้น่ากลัวครับ
ทุกคน กินเลยนะครับ อร่อย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย